สวัสดีค่ะตวนสติง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตวนจะมาบอกแนวข้อสอบเรียกว่าแนวข้อสอบได้ไหมนะตวนจะมาเล่าแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับการสอบเทียบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลที่เยอรมันเท้าความก่อนว่าตัวเนี่ยจบปริญญาตรี 4 ปีพยาบาลที่ไทยนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานเนี่ยแค่ปีกว่าๆมาสอบเทียบ คือยื่นเรื่องเนี่ยแหละค่ะ เทียบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลที่มิทเทฟรังที่ไบเอิร์นไม่ผ่านนะคะ เขาแนะนำว่าจะต้องลงคอร์สหรือไม่ก็ต้องสอบอีกรอบนึงนะคะตวนก็เลยตัดสินใจว่าจะลงคอร์ส6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตวนก็เลยต้องมีการสอบ2 ครั้ง สอบครั้งแรกคือสอบวัดความรู้ก่อนจะลงคอร์สนะคะ ว่าความรู้ผ่านพอจะลงคอร์สได้ไหม แล้วก็สอบครั้งที่2เนี่ยก็คือสอบเพื่อให้ได้ใบประกอบมานะคะ สอบครั้งแรกเนี่ยเป็นบรรยากาศแบบชิลๆเลยค่ะ คือมีคนสอบแค่คนเดียว แล้วก็เขาแบบถามตอบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีสอบข้อเขียนนะคะ เขาก็ถามความรู้เกี่ยวกับแบบพื้นฐานการพยาบาล แบบสิทธิผู้ป่วยพื้นฐาน แล้วก็แบบหลักการให้ยาแบบถูกที่ถูกเวลาถูกอะไรแบบเนี้ยแบบพื้นฐานจริงๆนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ตวนเนี่ยจำได้แม่นเลยเพราะตวนตอบไปได้เขาถามว่าการวัดความดันค่ะ โดยวัดแบบธรรมดาโดยที่แบบไม่ได้ใช้เครื่องอัตโนมัติเนี่ย เรารู้ได้ไงว่าเราต้องบีบขึ้นไปถึงความดันเท่าไหร่ ตัวเนี่ยชินกับการใช้เครื่องอัตโนมัติตลอดนะคะ และความรู้เดิมๆเนี่ยก็คืนอาจารย์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตวนก็เลยตอบไม่ได้ข้อนี้ ลืมไปแล้วว่ามันจะต้องบีบไปจนแบบว่าไม่ได้ยิน heart rate อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบจริงๆก็พื้นฐานทุกคนรู้แหละ แต่ตวนไม่รู้เองแหละ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องโรคแบบง่ายๆค่ะ สมมติว่าแบบคนไข้มาด้วยสภาพนี้สภาพนี้ เราเลือกที่จะทำอะไรก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือ คิดว่าทุกคนตอบได้อยู่แล้วค่ะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยอ๋อแล้วก็มีถามเรื่องกฎหมายพื้นฐานของเยอรมันด้วยค่ะ ประมาณว่า หน้าที่นี้เรียกว่าอะไรในกฎหมายประมาณนี้ค่ะ เหมือนว่าแบบตำรวจจัดอยู่ในกลุ่มไหนแบบพวกแบบนิติบัญญัติอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งตวนก็แบบจำไม่ได้แล้วแหละ ประมาณนี้ แล้วพอสอบอันนี้เสร็จนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นใบของตวนเนี่ย แนะนำว่าต้องลงคอร์สปรับพื้นฐาน แล้วก็แนะนำว่าต้องลงคอร์ส เรียนภาษาเยอรมันเกี่ยวกับคำศัพท์เฉพาะสำหรับวิชาชีพ ในกลุ่มการแพทย์ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตวนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนในอันที่2นะคะ คือไม่ได้เรียนภาษาเพิ่ม เพราะว่าเขาแค่แนะนำคือไม่ต้องทำก็ได้ ตวนก็เลือกที่จะลงแค่คอร์สปรับพื้นฐานอย่างเดียว เพราะว่าในคอร์สปรับพื้นฐานเนี่ย มันก็จะมีวิชาเยอรมันสำหรับการพยาบาลเนี่ยมาด้วยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์2รอบ ในคอร์สนี้นะคะ จะมีแบ่งเป็นคือเป็นส่วนของทฤษฎีที่เราต้องไปเข้าเรียนให้ครบ เรียนทั้งหมดเนี่ย6 เดือน แต่เดือนละแค่1 สัปดาห์ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นของภาคปฏิบัติ ก็กำหนดชั่วโมงมาเหมือนกัน แล้วก็ชั่วโมงเนี่ยคือเป็นชั่วโมงฝึกที่เราต้องไปฝึกที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีแบบเป็นเหมือน กระดาษเป็นเหมือนแฟ้มเอกสารมาให้เราประเมินว่าหัตถการไหนที่เราทำแล้วบ้างอะไรเงี้ย1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเหมือนสมัยเป็นนักเรียนพยาบาลเลยค่ะ แล้วคือเราก็ต้องไปแจ้งกับโรงพยาบาลว่าเนี่ยนะเรามาเทียบจะเป็นพยาบาลก็ทำหัตถการนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องมีพยาบาลดูคุมอะไรแบบนี้แล้วก็เซ็นเหมือนเป็นนักเรียนเป๊ะเลยคือตัวแนะนำว่าอย่างเหมือนของตัวอย่างเงี้ยตัวก็ ไปเรียนแค่เดือนละ1 สัปดาห์ใช่ไหมคะเรามีเวลาว่าง3 สัปดาห์เนี่ย เราก็ไปสมัครงานเลยสมัครเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะอันนี้เราทำได้อยู่แล้วด้วยวุฒิเราที่มาเนี่ย ก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลไปแล้วก็ได้เซ็นได้ฝึกอันนี้ไปในตัวเลยไม่ต้องมีกังวลอะไรนะคะแล้วก็ฝึกภาษาอะไรไปด้วยก็มาในส่วนของข้อสอบเทียบตอนสุดท้ายเลยนะคะสอบเทียบตอนสุดท้ายเนี่ยจะมี2 part part แรกคือสอบข้อเขียน part 2คือสอบปากเปล่านะคะสอบข้อเขียนเนี่ยก็คือแต่ละวิชาที่เราเรียนนะคะเราก็จะเรียนไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้สุดท้ายแล้วอาจารย์เขาก็จะมีมาสอบสุดท้ายก็แบบสอบเรื่องโรคอย่างแบบเราเรียนโรคเบาหวานโรคความดัน โรคต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีมาสอบสุดท้ายแล้วก็มีฮือกีแน่เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละแปลไม่ถูกความแบบดูแลแบบล้างมือสอบล้างมือสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบสิทธิผู้ป่วยสอบกฎหมาย พวกนี้ค่ะก็จะเป็นแบบข้อเขียนหมดเลยการพยาบาลพื้นฐานการทำหัตถการอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะสอบข้อเขียนจะบอกว่าง่ายมากเพราะว่า เราก็เรียนอยู่แล้วนะคะเราก็รู้ว่าเนื้อหาที่จะสอบแต่ละวันเนี่ยประมาณไหนอาจจะมีบางวันที่เราสอบมากกว่า1วิชาแต่มันก็แบบไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าเราก็จริงๆก็ผ่านมันมาหมดแล้วแค่ต้องมาเปลี่ยนสอบเขียนลงไปในภาษาเยอรมันแค่นั้นเอง ประเด็นคือต้องอ่านโจทย์ให้รู้เรื่องแค่นั้นเองนะคะสอบเขียนก็จะเป็นบรรยายนะคะไม่ได้เป็นช้อย1 2 3 4เขียนบรรยายอย่างเดียวเลยแต่อย่างนี้ก็แบบเขียนได้เยอะดีอะไรที่พอจะรู้ก็จะได้ใส่ไปเต็มที่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะที่สอบมีสอบให้คิดเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอะนวัตกรรม ให้เขียนค่ะตอนนั้นให้เราคิดนวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งอย่างในข้อสอบก็ประมาณนี้ค่ะคือแบบไม่ได้ยากแล้วแต่อาจารย์แล้วแต่คาบแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากๆคือการสอบปากเปล่าค่ะอันนี้เป็นเหมือนตัวตัดสินชีวิตเลยอันนี้จะเป็นแบบว่าให้เราหลักๆคือทำ case study ขึ้นมานะคะ case study เนี่ยก็หาคนไข้มาหนึ่งคนจากโรงพยาบาลที่เราฝึกงานอยู่ แล้วก็ให้มาทำ case study มาตอนเป็นนักเรียนเลยค่ะเขียนรายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจสังคม โลกทุกสิ่งอันที่จะเป็นไปได้นะคะแล้วก็มาเขียน care plan ค่ะการพยาบาลการป้องกันนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอันนะคะแล้ววันสอบนะคะแล้วก็เอา case study อันนี้ไปนะคะยื่นให้อาจารย์แล้วเขาก็จะประเมินแล้วเขาก็จะถามจากเคสผู้ป่วยเรานี่แหละ ว่าเราดูแลครบองค์ไหมเรื่องแผล bed sore จะเอายังไงเรื่องอะไรนะข้อติดเรื่องญาติ เรื่องจิตใจเรื่องทุกสิ่งอันเขาก็จะถามแล้วก็เรื่องโรคการประเมินนู่นนี่นั่นนะคะแล้วที่มีในข้อสอบปากเปล่าอีกอันก็คือกฎหมายค่ะอันนี้เขาก็จะถามเพิ่มเหมือนกันแล้วอีกอย่างก็คือสำคัญมากคือข่าวสารที่อัปเดตเกี่ยวกับพยาบาลในช่วงนั้นนะคะแต่จริงๆอ่ะถ้าถามความรู้สึกจริงๆอ่ะมันกดดันนิดนึงเพราะจะมีอาจารย์2คนมานั่งนะคะ คนนึงเนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่เรารู้จักอีกคนเนี่ยจะเป็นคนนอก แล้วก็นั่งแล้วก็ถามคำถามนู่นนี่นั่นจากเคสของเราแล้วก็อัปเดตนู่นนี่นั่นแล้วเขาเลือกที่จะถามเรื่องไหนมาก็ได้ค่ะจริงๆแล้วอ่ะเกี่ยวกับการทำหัตถการถามขึ้นมาสักเรื่องนึงว่าขั้นตอน1 2 3 4อะไรยังไง ที่แบบถูกตาม standard เลยนะคะแล้วก็ เขาอาจจะสุ่มถามเรื่องโรคใดๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนไข้ของเราขึ้นมาก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวรู้สึกว่ามันแค่แบบกดดันนิดนึงตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ามีคน2คนมานั่งแบบดูเราเหมือนสัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นแต่ถามว่าความรู้มันยากเกินไปไหมอ่ะไม่นะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจริงๆก็ทำก็ใช้ทุกวันอยู่แล้วในอาชีพพยาบาลประมาณนี้ค่ะก็สรุปว่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ จริงๆอ่ะจะบอกว่ามันเหมือนแค่แบบเราเรียนแค่ เดือนละ1สัปดาห์เป็นเวลา6เดือนแต่วิชาทั้งหมดที่เรียนมันเหมือนขมวดที่เราเรียน4ปีเอามาไว้แบบย่อมๆมีทั้งวิชาเภสัชมีอะไรแบบนี้ก็รวมอยู่ด้วยค่ะแล้วโรคก็เหมือนเขาจะแบบเอามาเป็นหมวดหมวดที่แบบเด่นๆประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆจะบอกว่าไม่ยากค่ะพอเวลาไปเรียนเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจะเป็นประมาณไหนเพราะอาจารย์เขาจะเอาที่สอนในคลาสนี่แหละค่ะมาออกข้อสอบก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะเจอกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย ตวนจะมาบอกวิธีการนี่ตวนจะมาบอก
Kannst du eigentlich noch Thai?
<laughs> Hilfe.
ตวนจะมาบอก จานสอบ